ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคำท้าทายผ่านทางผู้รับใช้ในเรื่องของความเชื่อและถ้าเราทำเราก็จะเห็นผล ก็เชื่อว่าอาทิตย์หน้าจะมีพี่น้องเกือบทุกคนที่จะมาบอกว่า เราได้เกิดผลแล้วตามพระวจนะคำของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเราจะทำชีวิตของเราถวายเกียรติกับพระเจ้านะคะ พี่น้องที่รักเราจะร้องเพลงตอบสนองพระคำของพระเจ้าเราจะให้พระเยซูคริสต์นำหน้าเรานะคะ เราจะยืนขึ้นค่ะเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะขอพระเยซูคริสต์โปรดนำหน้าเราจะไม่หลงไปอีกนะคะ เราจะให้พระองค์จูงเรานำเรา ขอให้เป็นความเชื่อของเราที่จะยอมถ่อมใจกับพระเจ้าด้วยนะคะ เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอพี่น้องนั่งลง ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องเพลงนี้มีความหมายถ้าเราได้เชื่อและให้พระเจ้านำเราจริง ที่เราจะมั่นใจในพระเจ้าตามบทเพลงนี้นะคะ